ข้าวเลยเนาะ อันนี้ไม้กระดานเลย ไม้กระดาน แบบบ้านๆ เนาะจ้ะเนาะ นี่ก็บรรยากาศยามเช้าเนาะจ้า อยู่ฝั่งลาว อยู่แถวบ้านสาวแก้วเด้อ อันนี้ก็เป็นถนน ถนนหน้าเฮือนของสาวแก้วเนาะ นี่ก็สิเป็นเฮือนของสาวแก้วเด้อพี่ๆ ก็สิฮกแน่เนาะจ้ะ เพราะว่าบ่ค่อยมีคนอยู่ มีแต่พ่อกับแม่สองเฒ่า เพิ่นก็อาศัยมานอนให้เนาะจ้า นี่ก็สิเป็นทางทุ่งไร่ทุ่งนาจ้ะเนาะ เฮือนใกล้แคมทุ่งนาเนาะจ้ะเนาะ จ้า กราบทักทายสบายดี สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายเบิดสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า บ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งไทยฝั่งลาว แล้วก็ผู้ที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสาวสะหวันจ้า มาพ้อกับสาวแก้วคนเก่าคนเดิมเนาะนี่ ตื่นเช้ามาหลังจากที่เฮาค้างหม้อข้าวไว้ เฮาก็มาเกือไก่ที่พ่อเพิ่นเลี้ยงไว้ให้จ้า พี่ๆ จ้า อยู่บ้านนอกบ้านนาเฮาก็คือเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่นั่นจ้ะเนาะ พอได้ฆ่ากิน พอบ่ได้ซื้ออันเขากินปานใด หาหน่อหมอกหน่อไม้อันกินไปเนาะจ้ะเนาะ ทางข้างก็สิเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ แต่สาวแก้วยืนอยู่ในฮั้วพี่น้องจ้ะเนาะ อันนั้นก็สิเป็นเฮือนของอันคนที่ไปหาเงินอยู่กรุงเทพฯ มาสร้างเนาะพี่ บรรยากาศยามมื้อเช้าลมเย็นเย็นพี่ๆ จ้า บอกเลยว่าอากาศดีดีอยู่บ้านนอกเนาะ อยู่ฝั่งลาวบ้านสาวแก้ว เป็ดไก่ก็บ่หลายดอกเนาะ 10 โต เลี้ยงไว้พอได้แยงเนาะจ้ะ ตรงข้างนี่ก็แม่เพิ่นกำลังปลูกอันกอหน่อไม้ใส่เพิ่มเนาะ อันนี้ก็เป็นอันใบกะเพรา ใบกะเพราปลูกไว้พอได้ใส่ผัดเพิ่นนะ ใบกะเพราจ้ะเนาะ อันนี้ต้นหมากนาวก็บ่ใหญ่จักเทื่อ <laughs> อันนี้ก็หน่อข่าเพิ่นตัดออก ต้นกล้วยเพิ่นก็ปลูกไว้นั่นจ้ะเนาะ คือว่าหน้าแล้งก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะ หดน้ำก็บ่ขึ้น อันนี้ก็ต้นหมากยมเพิ่น หมากม่วงเพิ่นเนาะ นะ คอกไก่เนาะจ้ะเนาะ ยามมื้อเช้าเพิ่นก็ปล่อยงัวออกทุ่งไร่ทุ่งนา เพราะว่ายามนี้เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดนา เพิ่นก็เลยต้องปล่อยเนาะจ้ะเนาะ ปล่อยให้ไปตามใจ ยังมีงัวมีควายอยู่เนาะจ้ะเนาะ ทางฝั่งลาวหลายขนาดจ้ะ แต่ว่าช่วงนี้เฮาก็บ่ได้ค่อยฆ่าค่อยกินเด้อ เพราะว่างัวควายเป็นพยาธิเนาะพี่ๆ เนาะ ข้างๆ ก็สิเป็นอันทุ่งไร่ทุ่งนา บ้านสาวแก้วนี่ติดแคมทุ่งนา บอกเลยว่างัวควายนี่ยังหลายคัก มุ่งหน้าออกทุ่ง ธรรมชาติยามเช้า เย็นสบายคัก มุ่งหน้ากันออกมาเลยเนาะ เช้าๆ แนวนี้ คือสิว่ามานัดเจอกันอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ ทางออกเพิ่น คืออย่างหน้าเฮือนของสาวแก้ว เฮาก็สิปลูกต้นหมากม่วงเนาะจ้ะเนาะ ส่วนหลายเพิ่นนิยมปลูกต้นหมากม่วงกันเนาะ อยู่ฝั่งลาวเนาะ อันนี้เฮาก็เป็นหน่วยเดียวพี่น้องเอ้ย แต่อีต้นหมากม่วงกำพร้า เป็นหน่วยเดียว ต้นนี้หมากม่วงแอปเปิ้ลเนาะ คันแนวแบบนี้บ้านสาวแก้วเอิ้น เป็นหน่วยเดียวโตดโปด คืออย่างทางนี้ก็สิเป็นต้นม่วงใหญ่ ทางฝั่งนี้ก็สิเป็นต้นหมากม่วงใหญ่ หมากม่วงก้นโตนจ้ะเนาะ ข้างเฮือนเฮาปลูกไว้กินเนาะจ้ะเนาะ นี่ พอดีข้างก๊อกน้ำเลย เฮือนก็สิฮกๆ เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าบ่ค่อยมีคนอยู่ <laughs> เก็บกวาดก็ได้แต่ส่ำนี้เนาะจ้ะเนาะ บ้านเฮาก็ส่ำบ้านเฮาเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ต้นผักหวานจ้า เพิ่นปลูกไว้อันข้างๆ เลย อันนี้กอไผ่เพิ่นกำลังปักไว้เนาะค่ะ อันนี้ก็คือต้นหมากพร้าว ต้นนี้บ่ทันเป็นลูกเนาะจ้ะเนาะ มีอีกต้นเป็นลูก เดี๋ยวสาวแก้วสิพาไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นทางหลัง อันนี้เป็ดเฮาจ้ะเนาะ เป็ดเฮาก็บ่หลายคือกันเนาะ สี่ห้าโตนี่จ้ะเนาะ มาฆ่ากินนำเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่ากินเนื้อบ่ได้ กินซี้นบ่ได้ ฆ่าเป็ดกินพี่น้องเอ้ย มีเป็ดมีไก่ก็ฆ่า พอได้ฆ่าเนาะจ้ะเนาะ นี่สิเป็นสวนหลังบ้าน เพราะว่าเนื้อที่เฮาบ่หลาย เฮาก็อันเลี้ยงเป็ดไปนำ ปลูกต้นหมอกต้นไม้ไปนำพี่ๆ โอ้ โอ้ เนื้อที่เฮาบ่หลาย เฮาก็ปลูกต้นไม้ไปนำ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ไปนำทีละน้อยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นต้นมะพร้าวอีกต้นเนาะจ้ะเนาะ อันนี้คือเฮาก็ปลูกได้ อันเฮาก็เป็น 2 ปีนี้พี่ๆ คือเป็นหลายแฮงเนาะจ้ะเนาะ ต้นบ่สูงปานใดเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นก็ค้ำไว้ ข้างหลังนั่นก็เพิ่นสิปลูกต้นกล้วยกอไผ่ พอได้แกงอยู่ หน่อไม้ก็ได้ หน่อมะกล้วยก็พอได้กิน พอบ่ได้ซื้ออันของคนอื่น มะกล้วยก็ได้ เพิ่นก็ได้อยู่ข้างหลังหั้นห้องน้ำเพิ่นเนาะ เดี๋ยวสาวแก้วสิพาเข้าไป พาเลาะอันไปเบิ่งว่าหน่อไม้ป่งหรือยังเนาะจ้า อันนี้ก็คือบรรยากาศตอนเช้า อันนี้หน้าบ้านหลังบ้านเฮือนสาวแก้วเนาะจ้ะเนาะ บ่เข้าไปเบิ่งในบ้านก็ย่างเนาะ เพราะว่ามันฮก <laughs> สาวแก้วอยากอาย <laughs> นี่ก็เป็ดเฮาเนาะจ้ะเนาะ นี่เฮาก็พาพี่ๆย่างเข้ามาหลังบ้าน นี่สิเป็นรถไถเนาะจ้ะเนาะ รถไถของสาวแก้วนี่ล่ะ เพิ่นจอดไว้เนาะ เพราะว่าคันฮอดยามนาเฮาก็บ่ค่อยได้ใช้ เพิ่นก็เอาสาดเอาเสื่อปกไว้เนาะ รถไถนา นี่ตีนเหล็กตีนหลาเนาะจ้ะพี่ๆ อันนี้คือข้างหลังจ้ะเนาะ เฮาก็สิพาพี่ๆมาเบิ่งหน่อไม้เด้ ออกอยู่เด้อจ้ะเด้อ พอได้แกงอยู่เนาะพี่เนาะ หั้นเด้ สองหน่อ หั้นเด้ แหนงก็มี โอ้ย หลายอยู่เนาะจ้ะพี่ ผู้ คันแนวว่าหาอีหลีก็คือสิมีอยู่เนาะ บ่หลายดอก สองสามกอเนาะจ้ะเนาะ พี่ๆ ทางพี้ก็พี้ นี่เพิ่นออก โอ้ย ปลูกไว้ข้างหลังเฮือน พอได้แกง พอบ่ได้ซื้อหั้นเด้ โอ้ย ยาวอยู่พี่ๆเอ้ย หลายเติบอยู่เนาะ โอ้ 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 ทางพุ้นหน่อไม้เพิ่นก็ได้ หน่อไม้เลี้ยงน้องบ่ เพิ่นเอิ้นหน่อบ่ใหญ่เนาะจ้ะเนาะ หน่อน้อยๆ หลายหน่ออยู่พี่ๆ พอได้แกงหนึ่งอยู่เนาะจ้ะเนาะ ปลูกไว้ คุมื้อนี้หน่อไม้ก็ต้องได้ซื้อเด้อ พี่ๆจ๋า อยู่บ้านสาวแก้วเนาะ ไปหาคือยัง ไปหายามหน้าแล้งมันก็บ่ค่อยมีเนาะ เพราะว่าฝนบ่ตก ฟ้าบ่ลง หน่อไม้เพิ่นก็บ่ป่งเนาะจ้ะเนาะ ข้างหลังอันนี้ก็ต้น ข้างหลังก็เป็นต้นกล้วยเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ดอกไม้เพิ่น ยอดข่าคือเก่าจ้ะ ปลูกไว้ พอบ่ได้ซื้อ พอมีในเฮือนในซาน คืออันเพิ่นสิเฮ็ดแบบนี้เนาะจ้ะเนาะ อยู่บ้านสาวแก้วเนาะจ้ะ พอได้อยู่พอได้กิน ขอกันก็ยังได้อยู่พี่ๆจ๋า ธรรมชาติยามเช้าเนาะ บรรยากาศเพิ่นก็สิกั้นฮั้วเฮือนไผเฮือนมันเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ทันได้มีเงิน คืออย่างเพิ่นมีเงินเพิ่นก็ก่อกำแพงคือข้างหน้าที่สาวแก้วถ่ายมาให้พี่ๆเบิ่งเมื่อกี้นี่เนาะ แต่เฮาบ่มีเงินเฮาก็เฮ็ดฮั้วอ้อมไว้ พอบ่ให้งัวให้ควายเพิ่นมาอันดุดมากินของอันปลูก ของเฮาปลูกฝังไว้เนาะจ้า เฮาก็สิมาส่วยข้าวเลยเนาะ อันนี้ไม้กระด้ามเลย ไม้กระด้าม แบบบ้านๆเนาะจ้ะเนาะ ข้าวเหนียวเนาะจ้ะเนาะ นึ่งแบบนี้เลย เพิ่นสิสวยให้แตก เพราะว่าเวลามันเย็นแล้วมันจั่งสิบ่ติดกัน เฮ็ดบ่ให้เหนียวเนาะจ้ะเนาะ ฮ้อนๆ ใส่ติบข้าวเลยจ้า
จบให้ดูนะ
จ้า เป็นจั่งใดน้อนี่ คลิปสาวแก้วพาชมบรรยากาศยามมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะ ของฝั่งลาวเนาะพี่น้องจ้า อันนี้ก็มาก็แบบ <laughs> หน้าสดๆ เลยเนาะจ้ะเนาะ คลิปนี้สาวแก้วก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อพี่ๆ จ้า คันแล้วมาคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวลาวสาวสะหวันแหน่เด้อจ้ะเด้อ เพื่อให้สาวลาวมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่ๆ บ๊ายบาย ขอบคุณหลายๆ เด้อที่เข้ามารับชมรับฟังช่องสาวลาวจ้า